มันมีจริงๆนะ คนที่เวลารักใครแล้วให้ทีเดียว100เลยอะ คือให้เต็ม100เลยอะ แต่เวลาที่เขาเอาคืนอะเขาก็เอาคืนหมด100เลยเหมือนกันนะ คือมันจะมีหลายๆคนที่เป็นแบบนี้ที่รู้หัวใจตัวเองอะแล้วก็ชัดเจนกับความรู้สึกของตัวเองแล้วก็เคารพหัวใจตัวเองเฮ้ยเราชอบคนเนี้ย เราชอบคนเนี้ยเราชอบเขามากเลยอะแล้วเราก็ชัดเจนมากเราชอบแล้วเราให้หมด เราไม่ต้องเริ่มจาก1จนถึง100เราให้คุณ100เลย แต่ถ้าสมมุติว่าเขารู้สึกว่าเขาไม่ได้รับคุณค่าอะไรกลับมาเลยอะ เป็นคุณค่าที่อยู่ในจุดต่ำสุดอะ คนแบบนี้น่ากลัวนะเพราะเวลาที่เขาเอาคืนเขาเอาคืน100เลยเหมือนกันเขาไม่ได้เอาคืนทีละหนึ่ง ให้100ก็เอาคืน100มันมีจริงๆนะ มันอยู่ที่ว่าถ้าเราให้คุณไป100แล้วอะคุณจะรักษา100ไว้ไหม หรือว่าคุณอาจจะไม่รับมันเลยแม้แต่1แม้แต่2แม้แต่3ก็ไม่รับเลยเหมือนกัน คนแบบนี้เหมือนจะใจร้ายนะเวลาที่เขาไปอะ แต่พอเวลาที่เขารักเขารักหนักมากจริงๆเขาให้หนักมากจริงๆเขาชัดเจนกับหัวใจตัวเองว่าเฮ้ยเราชอบคนนี้มันยากมากนะกับการที่เราจะแบบเจอใครสักคนหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยคนคนนี้ทำให้หัวใจเราเต้นแรงอะ คนคนนี้ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่รู้จะเอามือไม้ไปวางไว้ที่ไหน คนที่ทำให้ปฏิกิริยาในร่างกายของเรามันตอบสนองไปหมดเลยว่าเฮ้ยเราชอบคนนี้ ชอบจริงๆชอบมากๆเลยอะถามว่าชอบจนอยากได้ไหมชอบจนอยากได้ อยากรักอยากดูแลอยากมีเขาอยู่ในชีวิตเราเลยตั้งใจที่จะให้ไปหมดเลยเต็ม100แต่เมื่อเขาให้เป็น100แล้วอะแล้วมันถูกผลักไสมันถูกไสส่ง มันถูกไม่แยแสมันถูกไม่ใยดีอะไรเลยอะ เวลาเอากลับคืนอะคนพวกนี้เอากลับคืน100นะ ให้100คืน100ไม่เอาคืนทีละหนึ่ง จะหาว่าใจร้ายก็ไม่ได้ เพราะตอนที่รักไปอ่ะมันก็รักหมดใจจริงๆมันมีคนแบบนี้จริงๆนะ